สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์ เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการตีซี้ตีสนิทค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นได้ไปทำความรู้จัก และเกาะติดการทำงานของเหล่าดารานักร้องและศิลปินคนดังที่คุณชื่นชอบ ให้ได้รู้เบื้องลึกและเบื้องหลังร่วมพูดคุยกับพวกเขาแบบ exclusive สุดๆค่ะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าในวันนี้รับรองได้ว่าแซ่บจี๊ดถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่งานบวงสรวงละครเรื่องใหม่ล่าสุด จากวิกเจ็ดสีค่ะแม่แม่แม่งานนี้นะคะ ก็มีเหล่าบรรดาดารานักแสดงสุดสวยสุดหล่อมากหน้าหลายตามาร่วมงานด้วยละค่ะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันค่ะ ที่บริษัทดาราวิดีโอนั้น ซึ่งเป็นค่ายละครยักษ์ใหญ่ของช่องเจ็ดสีได้จัดพิธีบวงสรวงละครเรื่องอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งมีซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ รับบทเป็นนางเอกของเรื่อง และได้หนุ่มหล่อแห่งปีที่สาวๆคนไหนเห็นแล้วอดกรี๊ดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์นั่นเองค่ะโอ้ยเห็นแค่พระเอกนางเอกก็น่าดูแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีนักแสดงชื่อดังมากความสามารถตบท้ายร่วมงานบวงสรวงละครวันนี้ด้วยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล เอมมี่มรกตกิติสาระ เบนซ์ปุณยพร และนักแสดงชั้นนำอีกมากมายค่ะ โอ้ร้อนๆแบบนี้ร้อนกันไหมล่ะคะสาวๆทั้งหลาย เอ๊ะ ว่าแต่ว่าวันนี้จะซับเหงื่อให้หนุ่มคนไหนดีนะ เราก็ได้เห็นภาพเหล่าบรรดานักแสดงของเรื่องเขาตั้งใจไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันใหญ่อ้าวก็ขอให้ละครเรื่องนี้เรตติ้งดีๆแล้วกันนะคะ คนดูทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วกันค่ะ แต่ความพิเศษของรายการตีซี้ตีสนิทของเราในวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ อดใจรอสักครู่ค่ะ